นี่เขาเจ้ากำลัง ล่องเรือกันพี่น้อง สบายดีพี่น้อง กำลังล่องเรือกันครับ บางอยู่ วังเวียงครับวังเวียง แต่สวยงามครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ เป็นภาพที่สวยงามพี่น้อง เป็นขบวนกันยาวเลย ครับเข้ามาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วังเวียงครับวังเวียงครับ อยู่ที่แม่น้ำสองวังเวียง ครับกำลังล่องเรือครับ ขบวนยาวมากเลย นะครับขบวนยาวมากเลยสวยงามครับเป็นภาพที่ประทับใจเลยครับ แวะมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อวังเวียงครับสป.ลาว เวียงจันทน์ นี่ครับโอ้โหยาวเลย แวะมาดูมาชมครับที่นี่วังเวียงนะครับ แม่น้ำสอง โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ